ถ้าคุณเคยผ่านค่ำคืนที่เหมือนระเบิดลงกลางบ้าน เสียงทะเลาะที่ได้ยินยัน3บ้าน7บ้าน บ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นสนามรบในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่งที่ทุกคนรู้ดีว่า นั่นแหละ บ้านที่พังที่สุดในหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะหลังคารั่ว ไม่ใช่เพราะผนังแตก แต่เพราะเสียงร้องไห้ที่ดังทุกคืน และเสียงทะเลาะที่คมกว่าใบมีด พ่อกับแม่ของการเริ่มจากรักกันมาก แต่ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ความเหนื่อย ความจน ความคาดหวังทำให้สองคนที่เคยเดินจับมือกลับยื่นเผชิญหน้ากันเหมือนคนแปลกหน้า ทุกคืน เสียงถ้วยชามแตก เสียงตะโกนด่าทอ เสียงร้องไห้ของแม่ ผสมกับเสียงสะอื้นของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อการ เพื่อนบ้านมักถอนหายใจ เวลาผ่านหน้าบ้านหลังนั้น บางคนกระซิบบางคนพูดตรง แต่ประโยคหนึ่งที่การได้ยินจนฝังใจคือ บ้านแบบนี้ลูกคงไม่รักพ่อแม่หรอก และใช่ มันทำให้หัวใจเขาเจ็บ แต่เจ็บยิ่งกว่า คือต้องโตขึ้นในบ้านที่ไม่มีวันรู้ว่า คืนนี้จะสงบ หรือจะกลายเป็นคืนที่เขาต้องแอบเอาหมอนปิดหูอีกครั้ง เด็กบางคนอาจชิน แต่การไม่เคยชิน ทุกครั้งที่พ่อแม่ทะเลาะเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะแตกสลาย เหมือนชีวิตถูกทุบซ้ำๆ โดยที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย จนวันที่เขาอายุ 16 คืนหนึ่ง เสียงทะเลาะดังยิ่งกว่าเดิม พ่อแม่ตะโกนใส่กันด้วยถ้อยคำที่เขาไม่อยากจำ จานแตกกระจาย แม่ร้องไห้จนเสียงสั่น การยืนอยู่หน้าห้อง มองฉากนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสุดท้ายเขาตัดสินใจ เงียบๆว่าพอแล้ว เขาไม่อยากอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยรอยแผลแบบนี้อีกต่อไป การเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชุดใส่กระเป๋าเก่าใบหนึ่ง เขียนโน้ตสั้นๆ ไว้ว่า ผมขอโทษ ผมอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็เดินออกจากบ้านกลางดึก โดยไม่หันกลับไปมอง หมู่บ้านลือกันสนั่น